ประวัติ คิตซึเนะ ปีศาจจิ้งจอก คิตซึเนะหรือปีศาจจิ้งจอก ถือเป็นปีศาจที่ทรงพลังและชาญฉลาดมาก พวกมันสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ มีสติปัญญาที่ดีเลิศ เจ้าเล่ห์ และมีความเชี่ยวชาญในวิทยาการและความรู้ของมนุษย์หลายแขนง เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านเลยทีเดียว รูปลักษณ์ภายนอกนั้นเหมือนจิ้งจอกทั่วไป แต่อาจจะมีบางตนที่มีหลายหาง เชื่อกันว่าหางเหล่านี้จะงอกเพิ่มขึ้น1หางทุกๆ100ปี และเมื่อครบ9หางก็จะทรงพลังถึงขั้นสามารถควบคุมเวลาได้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับปีศาจจิ้งจอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากฝนตกตอนแดดออก แสดงว่ามีงานแต่งงานของปีศาจจิ้งจอก ผู้คนไม่ควรออกจากบ้าน เพราะอาจพบกับเหล่าปีศาจได้ บางตำนานเชื่อว่า ปีศาจจิ้งจอกถือเป็นสัตว์เทพที่คอยรับใช้เทพเจ้า เป็นตัวแทนในการรับฟังคำภาวนา ทำภารกิจ และเป็นตัวแทนในการสื่อสารระหว่างมนุษย์และเทพเจ้า ดังนั้นเราจึงมักจะเห็นรูปปั้นจิ้งจอกตามศาลเจ้าทั่วประเทศญี่ปุ่น ผู้คนที่เดินทางไปยังศาลเจ้าเหล่านี้มักจะถวายเต้าหู้ทอด ซึ่งเป็นของโปรดของปีศาจจิ้งจอกด้วย ในขณะที่บางตำนานมองว่าปีศาจจิ้งจอกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย สามารถควบคุมเปลวเพลิงหรือสายฟ้าได้ ชำนาญการใช้มนต์สะกด สร้างภาพลวงตา และหลอกล่อมนุษย์ ด้วยการแปลงกายเป็นทั้งบุรุษและสตรี พวกมันจำเป็นต้องใช้กะโหลกมนุษย์ เพื่อการแปลงกายที่สมบูรณ์ ดังนั้นมนุษย์ที่ตกเป็นเหยื่อจึงมักจะถูกฆ่าทิ้ง และกรีดเอาหัวกะโหลกออกมา โดยส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะปลอมเป็นหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์งดงาม ท่าทางบอบบาง มีตำนานโบราณมากมายเล่าถึงภัยพิบัติจากปีศาจจิ้งจอกที่แปลงกายมา ครั้งหนึ่ง มันแปลงกายเป็นหญิงงาม ยั่วยวนบุรุษสูงศักดิ์ สร้างความเดือดร้อนและความทุกข์ทรมานอย่างมากแก่ผู้คน ทั้งยังก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ทำให้ผู้คนนับพันเสียชีวิต จึงกลายเป็นที่จดจำในเรื่องของความเหี้ยมโหดและชั่วร้าย แม้ในปัจจุบันก็ยังเชื่อว่าปีศาจจิ้งจอกชอบการแปลงกายเป็นหญิงสาว เพื่อดูดวิญญาณชายหนุ่มเพื่อเพิ่มพลังของตนเอง หรือเข้าสิงร่างมนุษย์ทำให้คนคนนั้นเสียสติ ในขณะที่บางตนก็เลือกที่จะอยู่กับมนุษย์ โดยการปลอมตัวและใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ มีคนรักและแต่งงานสร้างลูกหลานครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจจิ้งจอกสืบต่อไป